สวัสดีครับ ใครอิน กับ Game of Thrones Reign of Thrones หรือ ทางฝั่งของ House of Dragon นะครับผมนี่คือ อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเมืองจำลองครับของ Bannerlord นะครับผมเมืองจำลอง Dragonstone นะครับ ใครที่เล่นอยู่เนาะหรือใครที่เล่นไม่ได้ก็มาดูเมืองจำลอง Dragonstone ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมเมืองแน่ เวลาเกิดมาเนี่ยครับเวลาเข้าเมืองมามันจะเป็นแบบว่าเราอยู่ในเรือนะ เราสามารถแบบว่าโดดลงเรือได้นะครับเรือเล็กมันจะข้ามฝั่งมาแต่ถ้าเราโดดมาตายนะครับโดดลงล่างมัน <laughs> เนี่ยมันจะมีเรือเล็กเนี่ยคอยขี่ไปขี่มาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาส่งฝั่งนะครับ อ่ะไป เดี๋ยวพาไปเที่ยว Dragonstone ครับ เป็นแบบ กว้างดีครับ ใหญ่และกว้างดี เดี๋ยวพาเข้าเมืองแล้วก็เข้าวังเลยดีกว่านะ เข้าท้องพระโรงนะครับท้องพระโรงก็จะมีอยู่2ที่นะครับ ที่ใช้ในการแสดงนะ <laughs> ใช้ในการแสดง <laughs> เดี๋ยวพาไปดู ว้าวโคตรเอา ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่า จะมีอยู่ฉากหนึ่งครับ ที่จอห์นสโนว์นะครับ เดินขึ้นบันไดนี่แหละแล้วก็ มังกรโฉบครับฟิวมาจอห์นสโนว์หลบครับ เพิ่ง <laughs> ไม่เคยเห็นมังกรนะครับ <laughs> นี่เล่าฉาก ถ้าเดินมาเนี่ยตาย ขี่ม้าดีกว่า <laughs> ขี่ม้าดีกว่า เดี๋ยวตรงไปที่ท้องพระโรงเลยแล้วกันนะครับ ข้างหลังสามารถออกได้นะครับออกได้ออกไปเที่ยวได้นะครับ คือประตูมันเปิดให้เที่ยวชมนะครับ ต้องเลี้ยวมานี้หน่อยอ้าวหักศอกเกินไปนะครับ <laughs> มันจะมีจุดหนึ่งที่สามารถออกไปข้างหลังได้นะ ไหนวะ ขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเอง มีจุดหนึ่งที่สามารถนี่ประตูนี้เป็นประตูออกข้างหลังครับ ออกข้างหลังนี่ น่าจะยังไม่ได้อัปเกรดเท่าไหร่นะครับแต่สามารถวิ่งไปได้ครับตรงนั้นก็วิ่งไปได้ครับแต่ระวังหน่อยนะครับอาจจะเจอบั๊กอาจจะตอนนี้ผมยังไม่เคยวิ่งไปเลยมันคืออะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปท้องพระโรงเลยแล้วกันนะครับ มันไปทางไหนวะ อ๋อนี่ท้องพระโรงอยู่ตรงนี้ครับ พาวิ่งอ้อมสักแป๊บหนึ่ง นี่เป็นจุดซ้อมเหรอ ไม่ผมก็ไม่รู้นะก็พาชมไปทั่วแหละผม ข้างหลังมีอะไร อันนี้จะเป็น ห้องขัง ห้องขัง ไปเข้าท้องพระโรงกันเลย ว้าว โอเคเข้ามาแล้วครับ ถ้า อยากได้วิวสวยๆก็เดินเอานะ โชว์ต้องเปิดประตูด้วยนะครับ <laughs> มันไม่เปิดให้เรานะ <laughs> ว้าวจำลอง โคตรสุดโคตรสุด อันนี้เป็นบัลลังก์นะครับบัลลังก์ของ Dragonstone นะครับ แต่ถามว่าสวยไหมมันก็สวยอยู่นะแต่มันเล็กไปผมว่าเล็กไปนะ ผมว่าเล็กไปนะ ก็ดีอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูโต๊ะ แต่ต้องวิ่งหน่อยนะ <laughs> มันค่อนข้างไกล ทางไหนวะ หุยเจ๋งอ่ะมังกรสามหัวนะครับ ยังเอา เจอแล้วครับนี่ข้างล่างจะมีโต๊ะครับเป็นโต๊ะ แผนที่นะครับนี่ ตรงนี้ก็ไว้ชมวิวนะครับ อ๋อ โดดลงไปก็เรียบร้อยครับ <laughs> ถ้าโดดลงน้ำก็ไม่เป็นไรครับ เหมือนที่จะเห็นเขาเล็กๆนะครับเหมือนเป็นแผ่นดิน ทางฝั่งนู้นเนาะ เป็นวิวนะครับ เป็นไงโอเคกันไหม โอ้ กระโดดเหยียบโต๊ะเลยเป็นไง <laughs> สุดจัดเราต้องให้เกียรติด้วยนะเมื่อกี้ผมขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ก็ รวบๆนะดูไม่ได้นี่เท่าไหร่เนาะ อันนี้มันก็ศึกษานะเพื่อ <laughs> อันนี้เป็นเตาไฟนะครับ ผมว่ามันก็โอเคดีนะ ผมว่ามันก็ได้พอได้นะจำลองไม่มีอะไรมากอะจำลองอะอะไรก็จำลองอะนะ ไม่ได้เหมือนจริงเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเหมือนไหมโอเคพอเหมือนอยู่ พอได้พอได้แต่ผมชอบตรงประตูมากกว่านะครับ เอา ปิดได้ด้วยนะครับ ปิดได้มันก็เปิดได้ด้วยนะ เพื่อ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่ง พาไปเที่ยวชมวิวอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ จะเป็น บนกำแพงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินบนกำแพงนะ โคตรเอานะครับโคตรเอา สุดจริงชมวิวนี่สุดยอดเลยนะครับแต่วิวมันก็เป็นเกาะเนาะ เป็นเกาะครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะที่มันไปเอาแร่อะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าแร่อะไรวะ ที่มันเอาไปฆ่าพวกผีดิบอะ มันแร่อะไรวะ จำชื่อแร่ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้ว เอาม้าหาย โอ้ต้องวิ่งแล้วแหละ มันจะมีจุดขึ้นทางขึ้นอยู่ทางขึ้นตรง ที่มันขึ้นกำแพงอ่ะอุ้ย อันนี้คนยักษ์ครับบุญวูนครับ วันวอนหรือวันวานอะไรอย่างนี้เนี่ย ขึ้นทางไหนวะลืมแล้ว ขึ้นไม่ได้ น่าจะขึ้นฝั่งนี้ป่ะ มันมีทางขึ้นอยู่แต่ผมจำไม่ได้ขึ้นฝั่งไหนนะ นี่ แต่ถ้าขึ้นฝั่งนี้ผมโดด ไปทั่วเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้ป่ะ นี่ โอเคครับตรงนี้เป็น จุดโยนก้อนหินเล่นนะครับ <laughs> จุดโยนก้อนหินเล่นนะครับ <laughs> ก็ถามว่าโอเคไหมก็ วิ่งเล่นได้สบายครับวิ่งเล่นก็สบายสบายครับเหมือนเด็กวิ่งเล่นนะ <laughs> จะไปมองเห็นอะไรวะเนี่ยมันสูงไปเนี่ย เสียดายม้าหาย น่าจะขี่ข้างบนนะ ม้ามาขี่ข้างบนได้ครับ เว้ยมันมีไอ้ป้อมหลายป้อมอยู่นะ มันทำเป็นป้อมนะครับค่อนข้างที่จะโอเค พอได้นะครับพอได้มันก็โอเคดีนะเอาไว้วิ่งเล่นนะครับ วิ่งเล่นนะในเมืองถามว่าทำดีไหมคล้ายๆครับคล้ายๆใช้ได้เลยแหละนี่ครับใครอินจัดก็มาเดินเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอีก หลายๆเมืองนะครับผมก็จะทำเป็น วิดีโอแบบนี้แหละนะครับแต่ตรงนู้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ตรงนู้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใครรู้บ้าง บอกได้ ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่นี้ครับบ๊ายบายทุกท่าน <laughs> เจอกันใหม่เมืองหน้าจะให้ไปเมืองอะไรก็ ว่ากันไป แค่นี้ก็ค่อยๆอัปเดตมาเรื่อยๆครับ มาวิ่งเล่นบนหลังคานินจาเฮ้ยนินจา เอื้อ <laughs> มาวิ่งเล่นข้างบนเพื่อ ลงมาข้างล่างก็ได้อะ เอ้ยเลือดโดดนิดนึง เรียบร้อย โอเคบ๊ายบายทุกท่าน